สวนลุงน้อยแล้วนี่
เออเป็นจั่งใดพ่อลุง
ฮะบ่ได้เป็นจังไดเลย
เห็นนั่นเครื่องปลูกของพังเจ้าของ
เออ
เออเสียดายบ่พ่อลุง
จะได้และขายก็ได้เงิน
เคยปลูกผ่านมาเนาะพ่อลุงเนาะ
อือ
เราเสียดายกระบาบกระเบาะเพิ่น
หมูหนัดก็มีได้กินผักแป้นผักหยังก็มีหมดนั่นแหละไผมีน้อยก็สิได้เออลุงน้อยเฮ็ดนี่พ่อแม่ว่าเฮ็ดเด้อจังได้กินขอหมูดุเลยก็หมูช่างในปั้นให้ตาสองหน่วยกับมือหานิ้วพอว่ะกับแม่ว่านั่นแหละ
โดยโดย โดยอา
เออก็เฮ็ดลุงน้อยก็
บ่ให้บ่ให้พ่อลุงสู้ๆสู้ๆอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีสบายดี
เออ
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะมาต่อเป็นคลิปที่สองอ่าอยู่ที่เฮือนลุงน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอ่าลูกกงก่อนพี่น้องหรือว่าไม้พนักเนาะสบายดีเด้อพ่อลุงเด้
เออสบายดี
อ โดยเป็นคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อ่าโธ่เพิ่นเฮ็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดพะนะ
อันนี้ให้แน่นหนาเนาะอันนี้คักอีหลีให้ป้าให้กำลังใจ <laughs> โดย ตัวใดที่ว่าซอยกันได้ก็ซอยเนาะแม่ป้าเนาะดีแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นซอยกัน คือมุ้งนี่ก็ซอยกันบ่พ่อลุงนี่นะ
โดย
อ่า
บ่ หาคนมามุงช่วยได้
โดยโดย
ป้าจะช่วยเงินครัวหัน
บ่แล้วสิเอาดินเข้าแล้วเนาะเฮือนครัวฮะ
โดยเข้าแล้วบาดมา
ยังบ่ได้
ที่เขาก็ได้บัดนี้
พออยู่บ่ไม้เจ้านี่พ่อลุง
พอแล้วขึ้นบ้าวอยู่เทิงได้บัดนี้ได้
โอ้
หมดไม้แล้วได้บัดนี้ได้
โดยโดย
ตีเอ้ย น้อยสิขึ้นเอาไม้อยู่เทิงบัดนี้
พอดีล่ะไปเบิ่งสวนเจ้าเลยซะ
โดยโดยโดย
<laughs>
เบิ่งสวนมันนี่หมดไม้เท่านี้แล้วนี่
โอ้หาเก็บไม้เก่าใส่น้ำเนาะพ่อลุงเนาะบ่ถึงซ้ำมันนะหาตัวใหม่ใส่พ่อลุงเอ้ย
โดยสิขึ้นเอาไม้บัดนี้ไปนำน้อยบ่
โดย ไปไป
ไปไปเบิ่งสวนเลยไปไปแล้วก็
<laughs> ผู้น้องสาวพี่น้องสบายดีล่ะ มานำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยต่อเป็นคลิปสองเนาะไปไปนำกันน้องลาตี ไปนำลุงน้อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยโดยปะพี่น้องเอ้ยไปนำเพิ่นก่อนพาอันเพิ่นว่าอยากให้พาไปเบิ่งสวนเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นเฮ็ดกว้างส่ำใดเนาะ
นี่แหละเพราะว่าเว้าเอาผัดมันบ่เฮ็ดบ่บ่เชื่อไปเบิ่งในตัวจริงนะ
<laughs> โดย
บัดนี้ไปประตูชนหมู่พดว่ามาเอาของโตก็บ่ได้อีกบัดนี้
แม่นเลยอ่ะพ่อลุงอ่ะ
พอเฮาเฮ็ดเองเด้
ไม้นี่
แม่นแหละ
<laughs>
เจ้าโอ้ยว่ะสวนน่ะบ่แม่นของข้อยนะของเจ้านั่น
เราเว้าเอาบ่ว่าเนาะ
เว้าเอาได้หั่นบางคนน่ะ
เอ อ
จิตใจคนแต่ละคนบ่คือกันเด้
<laughs> โดยโดย
สวนลุงน้อยเฮ็ดแต่ว่าหมู่โอ้ยฟังความเราบ่ได้เฮ็ดหั้นนะแล้วไปเบิ่งเอาเองก่อน
อ่าอันนี้ย่านเฮาบ่เชื่อและย่านเอฟซี
แม่นแล้วบ่เชื่อไปเบิ่งแม่นแหละ
บ่เชื่อ เออไปซะไปเบิ่งนำกันซะ
ไป เออไป ไปเบิ่งสวน
<laughs> โดย
อืม
ว้าโธ่แบกมาได้นี่เนาะลุงลุงน้อย
โดย แบกมาได้ลุงน้อยบ่ได้นั่นได้เครื่องของก็แบกมาแต่พุ่นยืมล้อ
อ่า ล้อก็ยังบ่ได้มีบ่
ล้อก็บ่มีลุงน้อยน่ะบัดนี้น้ำหมดน้ำนี่ก็ไปเอาตลาดโลกพอได้หาบนี่แหละนี่เบิ่งบ่าลุงน้อยนี่หาบเอาได้ละติเอ้ย
อืม ป๊า พามี
โดยเออพามี
<laughs> คืออันคันน้ำเบิดเลยไปหาบเอาอยู่ตลาดโลกพุ่นบ่นี่
โดยมือช่องหาบมันไกลเด้พอได้มาเข้าได้ลุงน้อยนี่
ป๊า โธ่ โดยโดย
อืม
ถือว่าไกลเติบได้ลุงน้อยเอ้ยนี่นะ
ไกลแล้วเออแต่พี่ไปคันได้ล่อแล้วก็ใส่ล่อใส่ถังอันหกอันแล้วก็กุ้มเลยมือหนึ่งสองมือสามมือพู้นแหละ
โดยโดย
คันอาบก็อาบน้องสระน้ำนี่แหละลุงน้อยอาบนะ
อ่า
อืม
มีล้อสุกก็นี่หาบเอาได้พี่น้อง
โดย
ผู้เฮือนเพิ่นเนาะแต่นี่ออกไปทางใหญ่พู้นแหละ
หมดละ เออคันหดผักเลยมาเอาน้ำอยู่นี่ไปหดอยู่พุ่นมีดอกไม้ดาวเฮืองมีหมักบวบหมักเขือหมักแปบหมักทอแฮหูสิไข่ข่าขิง
เออ โดย โอ้
ผักคะแล้วก็กล้วยอ้อย
ป้ามีครบเบิดแท้อันนี้เนาะ
เออเครื่องกินลุงน้อยปลูกน่ะครบหมดได้
โดยโดย
ปลูกเทื่อละน้อยแล้วไม่มาพร้อมกันได้เออไปเห็นตลาดตะลีมาพบพ่อแล้วก็ซื้อเอาป้าจะไปตลาดนะ
โดยโดย
มาแต่ไทยแต่หญ้าอ้อยดำอ้อยหวานน่ะนะ
โดยโดย
เออลุงน้อยมาลุงน้อยเป็นผู้เฮ็ดสวน
ดีดีพอลุงเอ้ย
อืม
แบบนี้แหละผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นมักคนขยันมักปลูกผังหั้นนะ
แม่นแล้วไก่ก็เลี้ยงแปดเก้าสิบโตพุ่นละ
อ่า เออ
ขายมาไปขายปัวป้าเจ้าแน่เออไก่น่ะขายให้เวียดนะตัวหนึ่งแสนปลายได้อันพามีเอ้ย้
โอ แต่กี้บ่พอลุงเอ้ยนะ
ปีกายปีซื้อนี่แหละบ่ได้ตะกี้แล้วมาอยู่นี่ห้าปี
ขายปัวแม่ป้าเนาะ
โดยไปห้องหมอน่ะได้เจ็ดแปดแสนแล้วไปห้องหมอใหญ่นี้
โดยโดยเออ
เฮ็ดน่ะลูกกับเพิ่นก็
ปัวกันลูกกระทึกก็ยังบ่เซา
ยังเฮียนเออลูกก็ไปรับจ้างทั่วไปได้ลูกก็ไปอยู่นำพ่อนำแม่อยู่นำพี่น้องลูกนั่น
เออ โดยโดย โดย
ย้อนพ่อแม่บ่มีนี่แหละ
โดย
บืนไปหาเงินหาคำไผจ้างหยังก็ไปลูกน่ะ
เออก็ยังว่าใครเพิ่นได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะพ่อลุงเนาะ
เออ แม่นแล้ว
หาเงินนี่ส่งเจ้าของเรียน
อันกิน แม่นแล้ว
โอ
อันกินอันอ้ยากนี่เพิ่นไป มาแจกมาผากนี่พ่อแม่ให้กับปูกับป้าลูกก็ว่าเอาไว้กินซะเด้อพ่อแม่เด้อสิเจ้าน่ะบ่หันบ่แห้งเฒ่าแล้วจะค่อยกินหยังก็ได้
โอ้ โดยโดย
ลูกข่อยนะ
คือแบบ
ผู้หญิงผู้ชายคือกันหมด
แบบเพิ่นออกมาหาแหละเจ้าอยากเอาปลากระป๋องให้ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้แล้วเพิ่นว่าบ่เอาประมาณนี้
บ่เอาเออพ่อแม่เฒ่าแล้วเจ้าเอาไว้กินโลดเป็นหมี่เป็นหยังเขาบ่เอานำในลูกหั่นแหละ
โดยโดย
ซ้ำเจ้านี่นะลูกข่อยน่ะผู้ชายน่ะ
โอ้อันนี้เพิ่นบ่ให้บ่พื้นนี่เนาะ
เออ พื้นกับลุงน้อยอันเผาให้เขานี่นี่จ้างเขาเจ้าตัดเผา
ตะกี้ฮะอยู่ไสเฮือนเจ้าอยู่พุ่นบ่
อันนี้ของแบะนี่เลี้ยวเห็นอยู่นี่
โอ้
นี่เออ
โดยโดย
นี่สวนลุงน้อยเฮ็ดนี่ว่างแม่นหมดละสวนนี่
อื ม
เออตัดไม้นะ
แสดงว่ากว้างอีหลีซะสวนเจ้านี่
โดยปลูกนั่นปลูกนี่แล้วนี่มันหญ้าขึ้นเลยเด้
โดย
มันยามแล้งแล้วก็มันบ่มีหยังแหละ
เออสิมาเอาไม้เก่านี่นำบ่พ่อลุงที่ว่าสวนน่ะไปเฮ็ดสวนนี่ตัวใดมันดีบ่
ตัวบ่เอาไปดังไผหมดแล้วบัดนี้
โดยโดย
มันอันบ่ได้เด้เอาแต่นี่เด้บ่อนเก่าอยู่น่ะ
โดย
ไม้เลียนลำตัดอยู่ป่าพุ่นแหละเออลุงน้อยก็เฮ็ดเวียกทั่วไปไผจ้างหยังยามบุญยามศีลนี่ไปขายเครื่องสิ้นดาดสิ้นจุ่มบ่หรือว่าไปปิ้งปลาปิ้งปูปิ้งไก่ช่อยกับเจ้าหั่นแหละ
เออ เออไปเบิดเนาะพ่อลุงเนาะ
ลุงน้อยนั่น คือละแสนนะเขาจ้างได้แล้วบัดนี้ไผจ้างทางป่าทางปุลุงน้อยก็ไป
เออ แสนกีบพี่น้องเอ้ย โดยโดย
อืม
ดีแล้วพ่อลุงเอ้ย
นี่อันนี้อันนี้ของแบ่ลุงน้อยเฮ็ดนี่แบ่และแบ่เพิ่นลุงน้อยเป็นผู้ออกแบบของแบ่นี่นี่
เออ โดย
เฮ็ดให้เพิ่น
อืมอันนี้บ่
บ่ได้เอาเงินเอาคำนี่เฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็ได้ลูกแล้วแบ่งกัน
อันนี้คอกแบ้เก่า
โดย
คือยังสิเอาไปอยู่บ่นี่ฮะ
เอาไปดังไผ่นึ่งข้าวนึ่งแกงแล้วบัดนี้
มันมันคือดีอยู่เฮาว่าอันนี้
เออนี่เด้นี่ประตูนี่ก็ดีเลยม้างนะเพิ่นให้ม้างได้ดินเพิ่นเด้
เออ
อืมอืม
และอันนี้อันนี้พ่อลุงก็ยังอันคือสิใช้ได้แท้อันนี้
เออดีแล้วก็สิไปเฮ็ดเฮ็ดคอกนี่เด้ประตูนี่เด้ตู้น้อยออกแบบเองประตู
อืม โดย
เด้เออเฮ็ด
อาๆคักๆเออทั้งเลี้ยงไก่เลี้ยงแบ้พร้อม
เออ อันนี้คอกไก่เด้อนี่เด้อ เลี้ยงไก่อันนี้ ไก่นี่ยังตัวนึงนี่ยังมันยังผักอยู่นี่อืม
โดย
อันนี้ก็เฮือนครัวเก่านี่เด้เฮือนลุงน้อยอยู่
อืมระวังเหยียบตะปูได้พ่อลุงเอ้ย
นี่ เออเห็นแหละนี่ไม้เลียนลำนี่เห็นบ่นี่อันนี้แหละบ่ลุงน้อยอยู่ตะกี้นี่
โดย
อันนี้ลุงน้อยเขียนว่าเครื่องทุกชนิดแม่นยังยังเอาอยู่เด้อบ่ได้ปะหากเขาก็เอาไปเท่าเล็กเท่าน้อยลุงน้อยก็เฮ็ดอะไรบ่ได้ให้เอาไปแล้วก็เอาไป
โอ้ โดยโดย คืออันบ่อนนี้นะบ่อนพ่อลุงนอนแต่กี้บ่อนนี้นะ
แม่และบ่ค่อยนอนตะกี้แล้วนี่น้อนไม้เล่นลำ
โอ ใช้ยับไปดูพ่อลุงคืออัน
อืม
ไม้เลียนลำนี่เลยบ่นี่ฮะ
มาอันนี้แหละเจ็บหลังปูชาดนั่นเด้
โอ้
เจ้าซื้อสาดให้แล้วก็มีแห้งแล้วบัดนี้นอนก็บ่เจ็บหลังแล้วนี่
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่เด้ลุงน้อยนอน
สมพ่อว่าลุงน้อยเพิ่นได้เฮือนใหม่เพิ่นจังให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นดีใจนี่บ่อนเพิ่นนอน
อืม อืม นะ
ไม้เลียนลำเลยอันนี้เนาะนอนกับแม่ป้า
อืม
ป้าสวนนี่กว้างอีหลีอันนี้พ่อลุงเอ้ย
อืม
กว้างอีหลีสวนเจ้านี่
แม่นและลุงน้อยเฮ็ดเท่าน้อย
โอ้คักอีหลีพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่อนเจ้าเฮ็ดกินตะกี้บ่อนนี่นะ
สวนลุงน้อยแล้วนี่
อ่าเป็นจั่งใดพ่อลุง
ฮะบ่ได้เป็นจั่งใดแหละ
เห็นนั่นเครื่องปลูกของพังเจ้าของ
เออ
เออเสียดายบ่พ่อลุง
สิได้และขายก็ได้เงินอยู่
โดย
เออนี่ขาคิงนี่มักแปบมันก็มักแข้งมีหมด
อืมพี่น้องเอ้ย
เออ
ผลผลละปลูกที่ว่าเคยปลูกผ่านมาเนาะพ่อลุงเนาะ
เออ
เราเสียดายกระบาบกระเบาะเพิ่น
หมูนัดก็มีได้กินผักแป้นผักหยังก็มีหมดนั่นแหละไผมีเอ้ยน้อยได้เฮ็ดอยากกินเองนี่แหละลุงน้อยก็
โดย
เออ
ปลูกกว้างมาหากว้างบ่คิดว่าเพิ่นสิไล่หนีเนาะพ่อลุงเนาะ
เอออยู่ดินเพิ่นลุงน้อยก็บ่จักแลมันต้นก็มีหั่นกล้วยนี่เด้เออชื่อเออไม้ไผ่ไม้หยังนั่นแหละปลูกพอได้กินล่ะติเอ้ย
อืม โดยโดย
เออ
อ้าวบ่ต้องให้ดอกพ่อลุงเอ้ยเฮ็ดจั่งใดบ่ถูกไผก็บ่ฮู้ได้พี่น้องเอ้ย
มันต้นนี่ อือ ดอกไม้นี่ได้ขายหลายเทื่อแล้วดอกไม้นี่ก็
เอ
เออ
อ
นี่ดอกไม้นี่หลายเดะ
มาคิดเห็นเครื่องปลูกของเจ้าของปลูกเนาะพ่อลุงเนาะ
อืม อือดอกไม้เออน้อยก็เสียดายเออปลูกนี่อันนี้ตะกี้เป็นนานผักเด้นี่นะ
เออ
ผักบัวผักหอมผักกาดหลายนานนะน้อยปลูกนี่ป้าจะเป็นปลูกน้อยเป็นผู้ขุด
โดยโดย
พอได้กินได้อยากขายแหน่เออขายไปตลาดได้สี่ห้าสิบมาก็ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อของกินเออลุงน้อยเฮ็ดเองหมดนี่
โดยโดยอ่า
บ่มีไผเฮ็ดให้เขาคือเฮ็ดเฮ็ดแล้วอือ
กระบาบกระเบาะพี่น้องเอ้ย
เออ
มาเบิ่งสวนเจ้าของที่ว่าเพิ่นไล่หนีผู้สุดผู้เลย
อืมยาวนี่
อ้อมหัวเพื่อสิได้เนาะพ่อลุงเนาะ
สี่สิบสามเมตรกว้างยาวนี่
โอ
ก้ว้างนี่สี่สิบปลายเออสิบสองปลายสิบสองเมตรกว้าง
โดยโดย
อืมหน่อยเฮ็ดพอได้กินละติเอ้ยอืมสิได้อันนี้ก็ได้ขายช่องเทื่อแล้วกล้วยนี่
อืม
เออแต่ขายสี่ห้าสิบพู้นแหละ
โดยโดย
ปีหนึ่งสิบพันลุงน้อยขายเด้เออนี่อ้อยก็มีอยู่นี่มันตายหมดแล้วเนาะ
โอ้ยสงสารเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ได้อ้อยก็มีนี่อ้อยหวานไหน
เว้าทั้งน้ำตาเนาะพ่อลุงเอ้ยโอ้หน่อไม้ก็กำลังสิเป็นกกเป็นกอ
เออนี่ เออ เออ
กำลังงามพ่อลุงเอ้ย
อืมอันนี้แหละให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งว่าลุงน้อยนี่เฮ็ดเอาบ่หรือว่าใดๆแล้วนี่เบิ่งเอาเองนี่เออลุงน้อยเฮ็ดนี่พ่อแม่ว่าเฮ็ดเด้อจั่งได้กินขอหมูดุแล้วก็หมูสั่งได้ปั้นให้ตาสองหน่วยกับมือห้านิ้วพอว่ะกับแม่ว่านั่นแหละ
โดย โดยโดย โดยอา
เออก็เฮ็ดลุงน้อยก็
บ่ให้บ่ให้พ่อลุงสู้ๆสู้ๆ
เออ เออ
อา
เออ
พี่น้องเอ้ย
เออ นี่มาเขียบหวานอันนี้ฮะ
โดย
นี่คือนอดเครื่องปลูกแหน่ลุงน้อยก็สิกลเอานี่ ผักเลิศก็มีเด้อเด้อละตีเด้อ
โดย
นี่มังนัดนี่ก็หวานมังนัดนี่กกมังนัดนี่
อ่าเพิ่นลืมฮอดชื่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มี เออ
อ่า คิดฮอดเครื่องปลูกที่ย้ายไปเบิดเลยบ่พ่อลุงนี่นะ
เอาตัวนั้นมันเอาได้ก็เอาไปแล้วเนาะ
อ่าโดยโดย
เอออันนี้มักแปบนี่เป็นแล้วเด้นี่จะอยากก็เอากินนี่ลุงน้อยสิปิดให้บ่มันยังบ่ทันดกนี่
โดยโดย
แปบมันก็ได้ขายได้ทงห้าพัน ห้าพันนี่สิบทงห้าพันนี่ขายปนกับมะเขือ แต่พวกตำรวจและสื่อซอยตำรวจหลักสิบมาลุงน้อย อามักแปบกับมะเขือเด้อแนวละห้าพันกับไปส่งให้เพิ่นได้มาแล้วก็
โดย
ซื้อข้าวเจ้าให้ป้าเจ้า
โดย โดยโดย
เออ
อ่าพ่อลุงเอ้ย
ลุงน้อยนะ เออ
กระบับกระเบาะพี่น้องเอ้ย
เออนี่ อันนี้มันแก้วเด้อนี่เด้อ ดกเด้มันแก้วมันนั่น
อ๋อมีครบเบิดอันนี้เนาะ
เออ มันแก้วอันมันมันยังเขาแดงๆนะเขาเอิ้นน่ะนะ
มันมันหยังอันนี้เฮาก็
มันนึ่งนะมันโหคันนี้อันเด้นี่เด้เด้เค้รือมันลายนี่มันตายมันแหละ
โอ โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกเครื่องปลูกของพังเพิ่นคิดฮอดแฮงแฮงเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เออ นี่ เออ นี่
มีครบเบิดในสวนเพิ่นนี่
ดกหมดแล้วนี่เป็นนี่เออ
ความกว้างสี่สิบหกเมตร
สี่สิบสามบ่อันสี่สิบสามทางยาวหัน
สี่สิบสาม อื
กว้างอ่ะสิบสองเมตร
ม ชะอมพะคะ
เออพักไอเลิศนี่อันนี้แกงใส่กบใส่ปลานี่เนาะ
โดยโดย
นี่พามีเอ้ยลุงน้อยเฮ็ดนี่
ใช้เวลานี่โดนเติบบ่อันพอลุงเฮ็ดหัวนี่
เฮ็ดทีละน้อยได้
โอ
คันมีงาน้ลุงน้อยก็ไปงานก่อน
โดยโดย
มาแล้วก็ ไปป่านอนพักผ่อนนิดนึงไปตัดหาลำจิบลำกองไว้
โดย
บ่ได้เฮ็ดบาเดียวได้
โดย
เออ
โดย
ป้าจะปลูกแล้วกงมีนี่อืม
อืมเนาะผลปลูก
ใช้เวลากะ ลุงน้อยมาอยู่ห้าปีได้อยู่เลยนี่
โอ้ห้าปี
มา ห้าปีก็ค่อยเฮ็ด เฮ็ดทะเล็กทะละน้อยแล้ว
โดย
อันนี้ห้าลำแมลงนี้เขาบ่เมื่อยเขาไปตัดเอาอยู่ป่ามากองไว้
โดย คือเห็นบ่อนอยู่บ่อนอาศัยปัจจุบันนี่แล้วก็ผ่านมาเนาะพอลุงเนาะ อันตะกี้นอนไม้เรียนลำ
แม่นแล้ว
เออ บัดนี้ก็ได้ที่ซนที่เช่าใหม่
เออดีใจลุงน้อยค่ะ
โดย
ดีใจแล้ว ได้มาหุงคือยังตัวนี้สี่ก๊กอันนี้
เอออันนี้ก็กำลังตึงเนาะพอลุงเนาะ
หมูปุ้ม แม่นแล้วอันนั้นก็หมูยาวเด้อนั่นเด้อสองก๊กเด้อยาวพี่และ
อ๋อ
แล้วอยากเป็นไฮลาตี้เพิ่นพาวเด้
โดยบ่เป็นหยังพอลุงเอ้ย
ให้ อันกับพามีมันหมดแล้วผู้นั้นก็ขอแน่ลุงน้อย
อืม อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำบ่นี่นะ
แม่นแล้ว <coughs> กล้วย หวานได้นี่มันบ่ถึกน้ำนี่มันบ่ได้หดมันละเด้
โดย คันว่าสิบสิรุดซาวสิรุดกะให้กล้วยตื้อกล้วยสุกเบิดก็ไคแน่เนาะพอลุงเนาะ
แม่นและดินเพิ่นก็บ่ได้ให้บ่ได้เครียดเพิ่นให้ย้ายแล้วก็ย้ายพามีเอ้ยลุงน้อยก็บ่ได้ว่า
เออ โดยโดย ที่ว่า
เออ
เสียใจนี่เสียดายเครื่องปลูกของฝัง
แม่นบ่อยู่บ่เช้านี่แหละคือฮอดบ่อยู่บ่อนนอนนี่แหละอันนั้นอันนี้หั้นแหละเออก็ดีใจเพิ่นช่อยให้แน่
เออ โดย โดย
ดีใจอีหลี
เคยบ่บัดมานี่แหละแบบนั่งไห้คนเดียวพอลุงเคยอยู่บ่
เคยแหละเคยนั่งไห้ผู้เดียวเคยแหละมัน คิด
คิดภาพเนาะ
คิดเออให้ลางเทื่อกับย่างไปซื้อนั่นซื้อนี่ก็ให้ผู้เดียวลุงน้อย
โดย
เออหมู่ว่าเว้าแนวนั้นแนวนี้ก็เชื่ออยู่ข้อยก็เออ
อา โดยโดย
ผู้บางคนก็เว้าโอ๊ยเฮ็ดไปซังแหน่เฮ็ดเฮ็ดก็ตายคือกันเฮ็ดก็ตายคือกันบ่บ่เอาได้แบบนั้นบ่บ่เอา
โดย
เขาเว้านะ
เรายังมีชีวิตอยู่เราต้องดิ้นรนปลูกผัง
เออ บัดบ่ตายเด้สิกินได้ไสเนาะ
แม่น
เออ
คันว่าอันนั้นเลยก็ไคเนาะแต่ว่าเรายังดิ้นรน
อืม เฮาบ่จักเฮ็ดบัดนี้ลูกหลานมาเพิ่นโอ๊ยพอได้กินมะฮุ่งกินมะกล้วยนำพ่อนะลูกมาให้อยู่ลูกบ่เอานำจักเทื่อได้จนปะใส่กระตารถลูกจังเอาลูก้ข้อยน่ะเออ
โอ โดย
ลูกข้อยบ่ได้นั่นนะแล้วพ่อและแม่นี่ลูกข้อยจบหมู่คนลูกเอาเงินเอาคำเอาของกินให้ก็บ่เอาลูกข้อยเออให้พ่อให้แม่กินเออมีแต่เขาเอาเงินมายื่นให้เทื่อห้าสิบเทื่อละแสนลูกได้
โดยโดย ส่ำเขามีเนาะพ่อเนาะ
เออเขาไปรับจ้างลูกข้อยหั้นใดเออไม่ว่าพ่อแม่ขอได้เงินบ่โทรศัพท์สัมผัสเขาหาเองหมดไปรับจ้างรับ
อ๋อ โดยโดย โดย
ทั่วไปหั้นแหละลูกก็
หาเงินส่งเจ้าของเรียนอาๆๆ
โดยลูกนั่นเออ
ปะๆๆพ่อลุงเอาไม้แล้วพากันเมือกันอยู่นี่คือเพิ่นสิให้
อืม เออ เล่นงัวสิเอานี่
โดยไปพี่น้องเอ้ยสิพาเพิ่นเมือก่อนเพิ่น
นี่ นี่ไม้อันนี้งัวสิเอาเออ
ตำใจเพิ่นเว้ามาแล้วก็ได้ไปม้างเอาแล้วพากันอันนั้นพ่อลุงเอ้ย
อืม อืมเจ้าหั้นแหละคือเจ้าหั้นแหละลุงน้อยก็
เออคันเห็นเราแล้วแบบตำใจเลยแม่นบ่
พ่อแม่ก็เสียหมดเลย อ้อจำใจคือเจ้าร้องเพลงนั่นน่ะว่าทุกข์ยากหลายทุกข์คือกันน่ะนะพะมีเอ้ย
อื มคือแบบ
น้อยเออ
คือกันพี่น้องเอ้ยทุกข์ยากคือกัน
เออมีน้ำตาเออคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคือพะมีว่าหั้นแหละ
แม่น
เออ
เพิ่นเบิ่งเราร้องเพลงแล้วเพิ่นคิดค้อยนำพี่น้องคันเห็นบ่าวพามีแล้วแบบ
เออ ก็บ่ได้เว้าสู่ไผฟังเด้
โอ
คิดผู้เดียวได้ไปเว้าสู่หมู่ฟังว้ายเว้าเอาห่าบ่เว้าดีกว่าคือเฮ็ดชวนนี่ลุงน้อยบ่ได้ปรึกษาไผเฮ็ดเองโลด
้ โดย โดยโดย
อืมบ่ได้โอ๊ยเฮาสิปลูกบ่อันนี้บ่อันนี้ผู้นี้หมู่เจ็บว่าชาวๆๆแบ่งัวสิเข้าอันนั้นนี่บ่ลุงน้อยเฮ็ด
โดยโดย
นี่ที่ๆๆลุงน้อยเฮ็ดแบ่จนเข้าบ่ได้เดะ
โดย อา
น้อยเฮ็ดนี่เออ
คนตีร้อนบ่นะ
โดย
อา
บ่เอาตัวนี้แล้วก็ยาแล้วนี่
โดยโดย
เอาแต่ผนักนี่
ตัวนี้ก็คือสิพออยู่ดอกพ่อลุงเอ้ย
อือพอแล้วอันนี้พื้นก็ลุงน้อยขายตอนนั้นก็ให้ให้แม่เจ้าหั้นแหละแสนปลายตัดขายพื้นนะลุงน้อยก็
โอ้ โดย
พื้นอันนี้สิเมื่อไว้ดังอันนี้
โดยหาพื้นมาดังพร้อม
แม่นแหละ
เพิ่นเฮ็ดคือคนแต่เก่าแต่กี้เนาะพ่อลุงเนาะ
แม่นแหละ
เอาพื้นโค่นไว้พี่น้องเอ้ย
เออ เพิ่นจักซื้อเพิ่นคือว่าแหละจับหนึ่งวิดอันหนึ่ง
เออแม่นแม่นต้องดิ้นรน
เออ เออ
บันตีเพิ่นก็ร้อนเลยเอาตัวนี้พอบ่
พอแล้วอันละติเอ้ย
เออๆ ไปซะ
เออพองัดตัวนี้ออกก่อน
อยู่ดนเพิ่นแฮ่งสิคิดฮอดบ่อนอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
อา
โอ้ยคนตีนกะ
ไปเมื่อพี่น้องเอ้ย คนตีเพิ่นก็ร้อนเลย ได้บ่ลุง
ได้ฮะแหละ
เออป้าไป
นี่
มาบ่อนที่ซนที่เซาเพิ่นผ่านมาพี่น้องเอ้ย กระบาบกระเบาะลาว เว้ามาเลยกะ กั้นน้ำตาบ่อยู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันสวนลาว ความยาวสี่สิบสามเมตร อ่าลวงสั้น สี่สิบเมตรพี่น้องความกว้างเนาะ ถ้าว่าบ่ดุมันอีหลีนี่เฮ็ดบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยผู้ อ่าโธ่
ตัวแห่ก็ดกดกจนบ่มีผู้กินเลย
อ่า
ตัวแห่นี่ไปขายก็ดีนั่นล่ะติเอ้ย
คิดฮอดอันเครื่องปลูกของพังเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
ตัวแห่กกเดียวนี่ป้าโต เออ
คิดฮอดเฮ็ดจั่งใดบ่ถูกไผก็บ่ฮู้
พุ่นและน้องสะพุ่นและหดดอกไม้ก็
เว้ามาแล้วก็ กั้นน้ำตาบ่ได้เพิ่นก็ได้
เออ
กระบาบกระเบาะเนาะ เฮ็ดจั่งใด อยู่ไสก็มักปลูกพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าผู้โอเฮา ปลูกแล้วเพิ่นบ่แม่นที่บ่แม่นทางก็เพิ่นไล่หนีเนาะพ่อลุงเนาะ
แม่นแล้ว
จั่งใด
แก้วจะฮู้มันแก้ว
อ๋อ มันแก้วที่ว่ามันสีอิฐนั่นน่ะบ่หัว
เออชีเอ็ดเออแซ่บได้
โดยโดย
หมกกินหนึ่งกิน
อ่า
เออแล้วที่อันนี้มัน งัวแบะกินหมดแล้วเหยียบตายหมดแล้วเครือมันดกได้
หั้นแหละคนบ่อยู่เนาะพ่อลุงเนาะ
คนมาอยู่เลยเออจนได้ขายไปแล้ว
หั้นแหละพ่อลุงเอ้ยก็อยากแนะนำหน่อยนึงที่ว่า
เออ
มามาย้ายมาอยู่บนนี้ก็บ่อยากเฮ็ดบ่อยากให้เฮ็ดกว้างเกินไปหั้นนะพ่อลุง
เฮ็ดพอพอพอกินพออยากเนาะ
แม่น
มาเฮ็ดอันนั้นเนาะ
เพราะว่าเฮายังบ่มีที่เป็นหลักเป็นแหล่งของเจ้าของหั้นนะพ่อลุง
โดย
เฮาว่าถ้าว่าจะมีของตัวเองนี่คือสิปลูกคักได้พ่อลุงเอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใด
อ๋อพอได้กินได้ยาก็แล้วเออปลูกแล้วก็ดินเองอะนะ
อ่าแต่ว่าอันนี้น่ะ แบบว่าอยากแนะนำหน่อยนึงบ่อยากให้ปลูกหลายเกินไปหั้นนะ
โดยโดย
เพราะว่าอันคันปลูกก็คันเพิ่นไล่ก็เสียดายเนาะ
แม่นแล้ว อันนี้ก็นอนไปนี่ก็นอน นอนไปซื่อๆหั้นแหละเพนว่าย้ายเด้อมื้ออื่นก็ได้ย้ายลุงน้อยก็
อืม โดย โดย อยู่ไป พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิมาไล่มื้อใดเนาะ
มักเพชรก็เพชรได้กว่าจะปลูกได้เพชร
เออ
เดี๋ยวลุงน้อยมักตอนเช้ามาเลย ตำมะเขือมะเผ็ด แล้วก็ตำใส่มะเขือผัก หอมเปรย์หอมผักอีตู ปั้นเช้าแต่ละมื้อแบบนั้นได้ลุงน้อยมักได้
โอ้
แซ่บได้เจ้าเคยกินบ่
โดยเคยอยู่แซ่บอยู่
ตำมะเขือเออ เออคักได้
โดยโดย
พามีเอ้ยลุงน้อยก็สิมักแบบนั้นน่ะนะชื่อหมู่เลยช่องหน่วยสามหน่วยหนึ่ง
โดย
ห้าพัน เออ
บ่คักสำหรับปลูกเองเนาะพ่อลุงเนาะ
บ่คักเฮาปลูกมันแซ่บ
แม่นแม่น
มันนี่ขี้แบ้ก็หลายเลยเด้
โดย
ช่วงนั้นมาอยู่ใหม่ขี้แบ้ขี้ไก่ก็บ่มีเด้บัดนี้
อาๆโดยพ่อลุงระวังตกเด้อ
บัดนี้หลายโพด เออเห็นแล้ว
<laughs> คุมหยังอันนี้เตาอบบ่
อ้ายคุมมันนั่นแล้ว
อืมอืมๆๆโดยโดยไปซะ
ของ นั่นแล้ว
โดย ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยย่างไกลเติบเนาะ อ่าเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อา โอ้
อืม
มาแล้วบัดนี้ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออฮอดแล้วบัดนี้แกะออกแล้วบัดนี้มื้อนี้ก็ได้อันพักผ่อนก่อนเนาะ
อ่า โดยโดยโดย
มันอันนั้นเลย <laughs> เออคันเว้าก็บ่
แม่นโอเคเด้อพ่อลุงเด้อจังไดก็สู้ๆเด้อ
โดยโดยโดย โดย
เป็นกำลังใจให้พ่อลุงเอ้ยอยู่ดีมีแฮง
เออนี่แหละไม้เก่าละตีเอ้ยเออพอมี
อ่าอ่าอ่าโดยจังไดลูกขอจบคลิปก่อนเด้อพ่อลุงเด้ออ่ะสบายด
<laughs> โดยอ่าขอบใจสีบายดีพี่น้อง
อยู่ดีมีแฮง อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาต่อกัน อี พี สองพี่น้องเอ้ยไปเอาไม้กับลุงน้อยอยู่เฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นก็เล่าอ่าที่ไปที่มาพี่น้องเอ้ยปลูกเครื่องปลูกของฝังคิดฮอดเครื่องปลูกของฝังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยกะเว้าทางน้ำตาเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึกไผก็บ่ฮู้ได้อ่าสวนเพิ่นนี่สี่สิบสามเมตรความยาวรวงสั้นสี่สิบเมตรพี่น้องก็ถือว่าสงสารพ่อลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเว้าไห้ทั้งน้ำตาคิดฮอดเครื่องปลูกของฝังแบบว่ามีเบิดทุกอย่างในสวนเนาะพี่น้องเนาะหั่นแหละเฮาก็อ่าอยากให้น้ำเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยถ้าเว้ามาแล้วก็เนาะเฮ็ดจังใดเพราะว่าบ่แม่นที่บ่แม่นทางเฮาคือเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ยอ่าบ่อนอยู่บ่อนเซาที่เก่าก็เป็นไม้เลียนลำเนาะเอาไม้ก้มนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ดีใจที่ว่าเห็นที่ว่ามีแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้พ่อลุงและก็แม่ป้าเพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องจะได้คลิปนี้ก็สำหรับ เอฟ ซี ฮักแพงบ่าวพามีเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งโฆษณาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวพามีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้อ่าขอจบคลิปลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี